วันนี้ผมจะให้ดูเป็นการศึกษาเรื่องการใช้ยาปลานะครับ ผมเองก็เพิ่งรู้เพิ่งรู้นะ เอ่อมาดูไอ้นี่คือพาซี่เพียว ปลาตัวนี้มีปัญหา ตอนแรกปลาตัวนี้มีปัญหานะครับ แล้วผมก็เลย พี่ตู่ก็บอกปลาตัวนี้ครีบแดงพี่ตู่ก็เลยเอาปลาตัวนี้กิรินเนี่ยมาปล่อย นะครับ มาปล่อยด้วยกันกลายเป็นตอนเนี้ย ไข่ออกมาอันนั้นส่วนหนึ่งนะครับ ก็ไข่มันเลยซูบลงแต่ว่าปลาตัวนี้มีปัญหา เพราะมันตอนแรกเนี่ยมันบวมมากเลยครับ ที่ตรงเนี้ย เนี่ย เนี่ย บวมแบบปูดออกมาเลย นะครับ เนี่ย ปูดออกมาเลยนะครับ บวมเป่งเลยนะฮะ เรียกว่าเหมือน ยิ่งกว่าเกล็ดพองอีกครับ เพราะว่าถ้าเป็นอีกนิดนึงอ่ะเราจะต้องถอดเกล็ดออกแล้ว ถอดเกล็ดออกแล้วก็เริ่มที่จะทำความสะอาดแผลแล้ว ก็เลยใช้ฉีดยาใช้ฉีดยาตัวหนึ่ง ปุ๊บดูแล้วไม่ดีเราเปลี่ยนมาฉีดอีกตัวนะครับ แต่ยังไงก็ไม่หาย เพราะมันเป็นภายใน เราก็เลยใส่พาซี่ตัวนี้ สรุปฉีดไปเข็มเดียว นะฮะฉีดไปเข็มเดียว แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้ฉีดเลย ทุกอย่างยุบ ผมนี่บอกเลยว่า Amazing มากๆนะครับ ภายในมันบอกอะไรเราเยอะ ปลาตัวนี้ พยาธิเยอะเหมือนกันนะครับ เกล็ด ครีบของเขาตอนแรกแดงก่ำเลยนะครับ ก็เลยมาปล่อยอะครับ ดัน มา จัดการกันในบ่อนะครับ ตอนแรกครีบแดงเลยนะฮะ ตัวเนี้ย กิรินตัวเนี้ย เนาะ ตอนนี้สะอาดเลยนะครับ ว้าว ตอนนี้สะอาด จับไม่ได้ ปลาตัวผู้ครับ ตัวนี้ตัวผู้ นะครับ ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆนะครับ เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆ ภายในนะครับพยาธิสำคัญมาก บางบางครั้งเราคิดว่าเป็นแบคทีเรียจริงๆ เราต้องเอาข้างนอกข้างในให้สะอาดก่อน แล้วข้างนอกมันจะดีขึ้นครับ เหมือน เหมือนกันครับ โรคอะไรก็ตามเหมือนกันหมดครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ